เย้ดอกหนึ่งแล้วเว้ยเอาขึ้นมา
ดอกหนึ่งละเว้ย
เฮ้ยโชว์โชว์หน่อยไหนยกโชว์หน่อยสองมือหน่อย ว้าวสวยค่ะ
ครับ
มินนี่หนึ่งแต้มเย่เย่ นะคะแต้มแรกว้าว น้ำหนักเท่าไหร่เออ
อู้สองโลสอง
โอ้สองโลสองสวยสวยสวย โคตรอ้วนอ่ะ
มันอ้วนมันไข่แล้ว
เออใครแล้วนี่
เฮ้ย
โอ้ โอ้ตัวที่สองงามแห้ง
จับดีๆคันน่ะ
อ่านี่ตัวที่สองเลยเด้อ อู้งามแห้งเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ระวังมันสะบัดเบ็ดใส่หน้า
จ้า นะคะมินนี่สองแต้มแล้วค่ะวันนี้ใส่งามแห้ง
ใกล้อยู่
เออใครใครผ่านไหมได้ไหม ไหนเห็นแล้ว ว้าวซีแบสสวยค่ะ เอายกได้ไหมอู้ตัวใหญ่มาก โอ้มันมาอยู่หนาฝายกันเบิดเลยไอ้
เป็นไซส์ใหญ่ๆนะครับ
เออมีแต่ใส่งามๆอ่ะ ป้าดเบิ่งดูดูดู โอ้โคตรสวยมีใส่เท่าซ้ำกันเบิดเลยนะ โอ้โคตรสวยว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต้มแรกนะคะของพี่ ว้าว
เจ๋งเป้ง
เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งโอ้ ได้จังหวะ ว้า สวยอู้ตัวนี้แหละ
นี่ ยับออก
อ๋อเขาอยากได้ภาพไหม ว้า แฮ่บัก ไปไปไป
แล้ว
ว้า
ประมาณ
ว
หก
สวยสวย
เจ็ดโลได้แล้วมั้ง
เออ สองต่อสองแต้มนะครับ สวยสวยสวย
อุ้ยงาม
ตัวที่สาม หวานเจี๊ยบว้าวคือมันเถอะวะ สวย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  เอาขึ้นไปพุ่นว้า
สองโลกว่าไหม
ปลาห้าตัวเมีย
น่ะสิบสองเหมือนเดิมเนี่ย
ปลา สิบสองโลกว่า
หนูก็ยกดูดิพี่ถึงว่าพี่หนักจัง
ไหน
โอเค
ว้าวนี่นะคะ ผลงานของสำหรับวันนี้ตัวละสองโลกว่าสองโลกว่า สองตัวนี้น่าจะประมาณสามโลนี่สามไซส์สามโลได้นะคะตัวใหญ่มากดูดูมือ โอ้ ใหญ่มากสวยสวยเยี่ยมเยี่ยม หวานเจี๊ยบว้าวกับข้าวมื้อนี้ซีแบดแล้วก็เป็นเมี่ยง
สองโลนะฮะ
เมี่ยงน้ำจิ้มสองกษัตริย์พื้นเด้
อ้าวช้อนไม่เอามาให้พี่เลย
นี่ไงเอานี้ก็ได้ กินข้าวกันค่ะ ไหนดูจกพุงให้ดูหน่อย จกพุงปลาให้ดูหน่อย
ไข่ไหม
ไข่ไหม
เดี๋ยวเช็ดก่อน
รอดูพุงปลาอยู่
จะไปเหลือหรือ
ว้า ว สวยค่ะ
นู่น
อ่าเมียงปลาแบด หวานจ้วยหม่ำค่ะ